รุ่นไหนครับพี่ อ๋อรุ่นนี้
ไม่ได้
ไม่เล่นเลยพี่เป็นเรื่องทองใช่ไหมพี่
พี่อันนี้ขอไว้องค์ได้ไหม
ไหนพี่
ลงสองสี่ดำอาจารย์ในพระได้ไหม
พระไม่เล่นเลยไม่มั่นใจองค์นี้ประกันทองให้ผมหน่อยได้ไหมครับอย่างชุดนี้ราคาที่แจ้งไปนะปูโนเดี๋ยวจำกันครับนะอาจารย์ครับชุดนี้
เนอะ
ครับสวัสดีครับพี่โอ้โหว่าใครเราไม่ได้เจอกันหลายเดือนเลยนะเนี่ย
2 เดือนได้ป่ะ2 เดือนได้ไหม
2 เดือนเนาะพี่เนาะวันนี้มาคนเดียวเหรอครับ
ครับผม เอาเดียวครับผม
ครับ รอบนี้พอสุดเยอะนะพี่นะ ขอดูชุดต่อไปนะ
ตีราคามาเลยว่า
เดี๋ยวทีเดียวเลยก็ได้พี่เดี๋ยวขอดูนะ
ครับ
โอเคครับชุดนี้ยังไม่มีเลย พาลึกลับเยอะนะพี่
ไม่ค่อยรู้เนอะ
ใช่พี่
เออ
เหล็กถุงไปหมดแล้ว
อันนี้มันเป็นพระที่ว่า
เดี๋ยวเขา
ต้นหลวงพระโกกาอะไรเงี้ย
อ๋อ
ครับ มีหลวงพ่อลิงดำ มีเหรียญในหลวงอาจารย์
รุ่นไหนครับพี่ อ๋อรุ่นนี้
ไม่ได้
ไม่เล่นเลยพี่ สามอันนี้เป็นเรื่องทองใช่ไหมพี่
ใช่
แต่อันนี้ไม่ใช่นะ สีงงไปหมดแล้วเนี่ยเป็นเลี่ยมทองเหรอครับพี่
ครับครับ
เลี่ยมทองเนาะ
พี่อันนี้ขอไว้องค์ได้ไหม
ไหนพี่
ลงสองสี่ดำ
ไหนอ่ะได้พี่เอาเลือกเลย
เอาองค์เดียว
โอเคครับ
อาจารย์ในพระได้ไหม
พระไม่เล่นเลย
ไม่ได้ผมว่านะ
ไม่ได้ไม่เล่นเลยมีนี้น่าจะขายได้แต่ว่าไม่แพงหรอกอันนี้จะเป็นพวกเหรียญปุกกับพวกนี้จะไม่แพงหลักร้อยเพราะสาครนี่ขายได้ประมาณ1,000 ถึง 2,000แล้วก็เหรียญบัวใหญ่พ่อสุดขายได้1,500 2,000แต่เหรียญบินน่าจะขายได้พันหน่อยๆครับแล้วก็หยดน้ำขายได้พันหน่อยๆนี่ก็ขายได้ประมาณ1,500นี่บล็อกธรรมดาคำหมากก็ประมาณ1,500 ถึง 2,000อันนี้เป็นคำข้าวรุ่น2นี่700-800แล้วชินราชพระเกษมนี่ก็700-800อันนี้ก็หลักร้อยแล้วพวกทองนี่ผมประเมินน่าจะประมาณอันนี้น่าจะ 4-5 กรัมอันนี้น่าจะประมาณ 3 ถึง 4 กรัม ไม่มั่นใจตรงนี้ประกันทองให้ผมหน่อยได้ไหมครับไม่มีน้ำยาฝนทองเลยผมก็ไม่ได้ซื้อเครื่องฝนทองมาด้วย
อันนี้เพราะว่าอาจารย์ใช่มันมาบ้านเดียวนะอาจารย์ เพราะว่าผมบอกมาอะไรเงี้ย
อ๋อ
มาบ้านเดียวหมดเลยที่องค์นะ
อ๋อ
พระไม่แท้อาจารย์นะ
พระไม่เล่นแน่นอนอันนี้เป็นพระใหม่ไม่ใช่24จะอีกพิมพ์นะครับ
ไม่ใช่ 24 นะ ใช่
อันนี้มันเหมือนมันเป็น24หน้าคล้ายๆกับพิมพ์กรรมการโลหะที่ลองไปเปิดนะแต่เนื้อว่านไม่มีพิมพ์นี้เนื้อว่านจะมีใหญ่กลางเล็กแล้วก็พิมพ์พระรอด
แต่พระมันแท้ไหมอาจารย์
อันนี้แท้แต่ว่า
แท้แต่ว่าเราไม่ค่อยเล่นกัน
ไม่เล่นนี่เป็นใหม่เลยแหละออกใหม่เสริม
เออผมว่าน่าจะดูใหม่ๆอ่ะ
ใหม่นี่ไม่เล่นครับถ้า24นี่เป๊ะเลยหน้าพิมพ์มันจะใช่เลย กลัวตัวนี้จะชุบมากนะแต่เนี่ยทองแน่แข็งนี่ทองแน่ขอขูดหน่อยได้ไหมพี่
ได้พี่ตามที่เลยไม่เป็นไรนะ
หน่อยนะ
A few minutes later.
เดี๋ยววันนี้ผมขอผ่านแล้วกันเดี๋ยวรองวดหน้าก่อนเดี๋ยวผมซื้อที่นั่นก่อนครับน้ำยาฝนทองก่อน อย่างชุดนี้ราคาที่แจ้งไปนะครับปูนูเดี๋ยวจำกันครับอาจารย์ครับชุดนี้สัก 8,000 ได้ไหมครับมันย่อยๆนะ
ได้ได้
โอเคครับขอบคุณครับ เดี๋ยว ขอโอนแล้วกันนะครับ
อาจารย์หลวงปู่แขกเล่นไหม
ปูแขกเล่นครับ
พวกเปลี่ยนวัดชัยอ่ะ
เล่นครับมีไหมขอดูหน่อยได้ไหมครับ อ๋อ 2,500 อันนี้จะไม่ค่อยแพงเท่าไหร่พี่เนี่ยขายได้ประมาณพันบวกลบพี่สภาพเนี่ย
อ๋อไม่ได้
ไม่
ละหมื่นนะ
แพงพี่เพราะแขกต้องเป็นปี 85อันนั้นแพงหลายหลายหมื่นนี่สวยๆหลักพัน
85นะ
ขอเปลี่ยนนี่ก็ไม่แพง นี่ขายได้น่าจะหลักร้อยนะพี่ขอเลขบัญชีหน่อยนะครับ ครับผม ลงไปนะครับ
ครับ
โอ้โหนึกว่าลืมไปแล้ว <laughs> ก็ยังหาซื้อพระได้เรื่อยๆอยู่นะครับพี่
ครับก็ได้เรื่อยๆ
เผื่อได้ชุดใหม่ยังไงแวะมาหาน้องบ้างนะพี่
ครับผมได้
ครับผมขอบคุณมากครับพี่ครับสวัสดีครับผมก็จบไปแล้วนะครับอันนี้เป็นพระชุดย่อยๆนะครับนะก็ซื้อลูกค้ามาก็ไม่มีอะไรมากเลยครับ
ครับครับผมสวัสดีครับ
ก็มีคำข้าวหลวงพ่อฤาษีลิงดำรุ่น2ครับแบบนี้ก็อยู่หลักร้อยนะครับนะแล้วนี่ก็เป็นชมพูก็จะเป็นเขาเรียกว่าคำหมากครับแบบนี้ครับขายได้ประมาณ 1,500 2,000 ครับตรงนี้ไม่แพงนี่ก็หลักร้อยเหรียญชินราชพ่อเกษมครับนี่ไม่แพงนะ หลักร้อยแล้วเหรียญพ่อทรงพ่อสุดครับนี่เดิมๆบ้านๆเลยขายได้พันบวกลบเหรียญหยดน้ำ นี่ก็พันบวกหน่อยๆครับเหรียญหันข้างพ่อสุดครับนะแล้วมีบัวใหญ่พ่อสุดนี่ก็ประมาณเรท 1,500 2,000 ครับนะสำหรับพิกัดร้านนะครับร้านจะอยู่ตรงข้ามฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับอยู่แถวย่านรังสิตนะครับร้านนะครับจะอยู่ติดกับเทศบาลนครรังสิตนะครับถ้าขับเลยเทศบาลนครรังสิตมานะครับเส้นรังสิตปทุมธานีนะครับเลยเทศบาลนครรังสิตมาประมาณ200 เมตรนะครับร้านนะครับจะอยู่ระหว่างซอย 19 21 นะครับก่อนถึงสะพานลอยนะครับส่วนท่านที่ส่งรูปมาขายนะครับส่งมาตาม Line แอดที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะครับนะโดยพิมพ์ @ นำหน้านะครับตามด้วยภาษาอังกฤษนะครับ A พิมพ์เล็ก 3 ตัวและตามด้วยเลข 7 4 ตัวนะครับจะตอบกลับเฉพาะที่สนใจเท่านั้นนะครับฝากติดตามไลฟ์สดเพจ A ลำปาง Live ด้วยนะครับแบ่งปันพระแท้นะครับทุกวันนะครับเวลา 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกานะครับเป็นความรู้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับสวัสดีครับ